กลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มผิวแห้งธรรมดา ผิวแห้งกรอบธรรมดาผิวบางนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือผิวแห้งบวกกับมีความหมองคล้ำอ่าแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือเป็นกลุ่มที่อ่าผิวไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าอยากจะดูแลหน้าให้ฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีนะคะอ่าและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มี aging มีวัยเริ่มมากขึ้นนะคะจำเป็นต้องดูแลใบหน้ายังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอแจงนะคะ แล้วก็
หมอเมย์ค่ะ
เมย์นะคะที่ฑิตาคลินิก วันนี้นะคะ คุณหมอทั้งสองท่านนะคะโดยเฉพาะคุณหมอเมย์คนสวยของเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในการดูแลงานผิวนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะแยะมากมายเลยแหละคนอาจจะลังเลหรือสงสัยว่า เอ๊ะ เราต้องฉีดตัวไหนหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เหมาะกับใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะจำแนกเป็นสามกลุ่มนะคะ
อืม
ข้อมูลที่ให้ในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่คุณหมอนำมาจากประสบการณ์ในการดูแลคนไข้เลยนะกลุ่มที่ผิวค่อนข้างที่จะแบบแห้งกรอบนะคะ
ค่ะ
จากประสบการณ์คุณหมอเมย์เองแบบตัวไหนที่ค่อนข้าง
อืม
work
ตอนนี้จากประสบการณ์นะคะที่ใช้ในท้องตลาดเนี่ยมีกลุ่มพวกฉีดเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าตัวที่ใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลค่อนข้างมากที่สุดนะคะ คือตัวนี้ค่ะ
อ่า
Belotero Revive นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวที่แห้งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวฉีดที่ค่อนข้างได้ผล
อือหือ ได้ผลนะคะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะคะ ก็สามารถฉีดได้ไม่ว่าจะยี่สิบกว่าๆสามสิบ สี่สิบ ได้เลยนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าผิวตัวเองอ่ะค่อนข้างแห้งกร้าน ไม่ว่าจะกินน้ำมากเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น ใช้ครีมบำรุงเท่าไหร่ก็
อืม
รู้สึกไม่ชุ่มชื้นพอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะคะและที่สำคัญคือไม่เจ็บนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่ค่อยแสบใช่ไหมคะว่าน่าสนใจมากสำหรับคนที่กลัวแสบนะคะ
ใช่ไม่แสบเลยค่ะ อืม
เพราะตัวหมอเองก็เป็นคนที่แบบกลัวแสบเนาะก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่แบบเออฉีดแล้วไม่แสบนะคะ
อ่า กลัวเจ็บ ใช่ค่ะ
แล้วก็แนะนำว่าต่อแบบหนึ่งครั้งเนี่ยควรจะฉีดสักกี่หลอดดีคะคุณหมอ
อ่า ถ้าทั่วหน้าเลยก็คือสองหลอดค่ะ
สองหลอดทั่วหน้าเลย
ตัวนี้จริงๆฉีดได้ทั้งที่หน้านะคะ ลำคอก็ได้ แล้วก็ที่มือ
อืม ที่หลังมือก็ได้
นะคะในบางคนที่แบบรู้สึกว่ามือเหี่ยวอย่างเงี้ยก็สามารถจะใช้ตัว Belotero Revive ในการรักษา
อ่าฮะอืม
นะคะ พวกความชุ่มชื้นที่มือได้ด้วย
ได้ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของความถี่ควรจะแบบสักกี่สัปดาห์ครั้งหนึ่งในใน
อ๋อ ตัวนี้สามารถฉีดได้เดือนละหนึ่งครั้งเลยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาค่อนข้างมาก แต่ถ้ารู้สึกว่าฉีดแล้วหนึ่ง
อือฮึ
เอ่อ หนึ่งเดือนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากๆแล้วอาจจะเว้นได้ค่ะ สักสองถึงสาม
อือฮึ
เดือนครั้งหนึ่งก็ยังใช้ได้นะคะ
อืมโอเคค่ะ อันนี้คือจบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่ผิวแห้งมากๆเลยผลิตภัณฑ์งานผิวสำหรับคนที่อาจจะผิวแห้งไม่ค่อยมาก
ใช่ค่ะผิวแห้ง
แต่ว่ามีความหมองคล้ำพักผ่อนน้อย นอนน้อยดื่มน้ำน้อยเดินทางเยอะไปเที่ยวต่างประเทศมาหรือทะเลมากำลังมีความหมองคล้ำอยากจะฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็หรือคนที่อาจจะแบบไม่ได้มีปัญหาผิวหน้าเยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะชะลอวัยอยากจะบำรุงผิวหน้าให้ดูเด็กไปตลอดกาลนะคะ ก็เดี๋ยวจากประสบการณ์แล้วนะคะ
อืม
คุณหมอเมย์แบบแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบเออฉีดง่ายไม่แสบเนาะแล้วก็แบบราคาไม่หนักมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการ อ่า เรื่องหน้าใสนะคะ หรือมีความหมองคล้ำไปเที่ยวมาแล้วรู้สึกว่าโดนแดดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ต้องการให้ใสขึ้น ให้ริ้วรอยลดลงอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ เป็น เอ็น ซี เอฟ เอส นะคะ ที่สำคัญก็คือไม่แสบเหมือนกันนะคะใช่
ไม่แสบเลย ตัวนี้หมอเองก็แบบชอบมากนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าเรากลัวความแสบ <laughs> เราก็จะแบบชอบมากฉีดแบบเดือนละครั้งได้เลยเนาะอืม
ค่ะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าหน้าโทรมใช่ค่ะ หน้าโทรมอยากจะให้หน้าสดใสหรือฉ่ำวาวขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ เพราะตัวนี้จะมีกลุ่มวิตามินร่วมด้วย
ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะมีร่วมด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ หลายตัวเลยค่ะ ทั้งกลุ่มเกลือแร่วิตามินสำหรับงานผิวนะคะ แล้วก็เป็นอาหารผิวนะคะ แล้วก็ยังมีไอตัวเพิ่มความชุ่มชื้นผิวนะคะ สำหรับคนที่อยากให้หน้าชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้มากเท่าตัวกลุ่ม Virtual Revive นะคะ ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องหน้าแห้งจริงๆเนี่ยต้องเป็นตัวนี้นะคะ เราสามารถทำสลับนะคะควบคู่ได้สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากได้ทั้งหน้าใสหน้าแห้งนะคะ
อืม
ก็สามารถเดือนละหนึ่งครั้งสำหรับสำหรับตัวนี้และตัวนี้นะคะได้เลย
ได้ค่ะโอเคค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการในเรื่องของความวาวเพิ่มก็จะแนะนำเป็นกลุ่มแบบกลุ่มรีจูรันซึ่งรีจูรันก็
อ่าดิฉันได้ค่ะ
ก็โอเคนะหมอเองก็ลองฉีดมาแล้วนะคะก็คือได้เรื่องความใสความความวาวแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ด้วยตัวยาเขาจะค่อนข้างหนืดนิดนึงเนาะถ้ารีจูรันก็จะมีความแสบนะคะ
ใช่เนิร์ดอาจจะมีอืมมีแสบนิดหน่อยเป็นตุ่มได้นะคะสำหรับคนที่จะไปงานอาจจะต้องเผื่อเวลานิดหน่อย
อือฮึ เผื่อเวลาประมาณสักจากประสบการณ์ก็คือประมาณสัก
ใช่ค่ะ
สามถึงห้า วันเลยในการที่แบบเนอน่าจะแบบเรียบเนียนนะคะนะคะในกลุ่มรีจูรันเนื่องจากว่ายาค่อนข้างหนืดแล้วก็เป็นการฉีดที่แบบชั้นผิวหนังนะชั้นตื้น
อืม ใช่ค่ะ อืม ตื้น ใช่ค่ะชั้นตื้นหน่อย
ก็จะมีความแสบนะคะโอเคแต่ก็มาในกลุ่มที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มอ่า
ค่ะ
Liquid พี ซี แอล หรือว่าอ่า พี ซี แอล ใช่ไหมคะกลุ่มแบบไหมน้ำประมาณนี้ที่ที่มีหลายๆยี่ห้อใช่ไหมติด
ใช่ค่ะ เป็น ใช่ช่วงนี้เรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนกำลังมาแรง
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ต้องการหน้าเด็กอยู่ตลอดเยาว์วัยอยู่ตลอดไม่อยากแก่หรือไม่อยากหย่อนคล้อยนะคะ ก็จะมีการกระตุ้นคอลลาเจนตอนเนี้ยก็จะมีหลายๆตัวที่เข้ามาอาจจะดังในใน
อ่า
หน้าเพจเนาะก็จะเป็นตัวนี้
อ่าของสคาตรานะคะ
ค่ะ สครับตราใช่ค่ะสครับตราก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชั้นบนนะคะทำให้รู้สึกว่าหน้าไม่ไม่แก่นะคะดูเด็กขึ้นหน้ายกกระชับขึ้นนะคะส่วนที่หย่อนคล้อยเนี่ยก็จะขึ้นเด้งขึ้นไปอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเขาจะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไทป์
อืม
เอ ของเรานะคะทำให้หน้าดูตึงขึ้นนะคะ
อืมนอกจากนี้ก็จะมีอีกแบบหลายยี่ห้อนะคะตามที่แบบลูกค้าสะดวกใจเนาะอาจจะมีอ่ากูริแล้วก็อ่าเอสเตอร์ฟิลอ่าอัลตราคอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาตาคอใช่ค่ะมีหลาย มีหลายมีหลายแบรนด์
มีหลายแบรนด์นะคะที่ทำงานคล้ายๆกันก็คือเน้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเพราะว่าอ่าคุณหมอเมย์แนะนำแบบสำหรับอายุประมาณเท่าไหร่ดีถึงจะเริ่มฉีดกลุ่มสคาลต้าเอสเตอร์ฟิลอ่าอัลตราคอหรือว่าอ่ากูริประมาณนี้อายุประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ จริงๆแล้วถ้าเกิดตามหลักการแล้วนะคะคืออายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยคอลลาเจนเราจะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเหมือนกับ
อือหือ
ข้อบ่งชี้ว่าเราต้องฉีดเมื่ออายุ ห้าสิบ นะ หกสิบ นะ อะไรเงี้ยค่ะ
อืมให้ดูตามสภาพผิวของตัวเองเนาะ
ถ้ารู้สึกว่าใช่ค่ะสภาพผิวของตัวเอง ถ้ารู้สึกเรารู้สึกว่าเราไม่อยากแก่เราอยากกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถฉีดได้เลยสำหรับวัยยี่สิบกว่าๆก็ก็เริ่มต้นฉีดได้นะคะแต่อาจจะใช้จำนวนไม่เยอะนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
อาจจะห่างๆ ไม่ใช่ฉีดแบบทุกเดือนอะไรเงี้ยค่ะ แต่สำหรับคนในในวัยที่อายุมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะใช้เดือนละหนึ่งครั้งในช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นอาจจะเว้นได้
อือฮึโอเคค่ะก็ได้คำตอบกันมากพอสมควรแล้วนะคะสำหรับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวในกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวหมองคล้ำแล้วก็ในกลุ่มที่ต้องการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะปรึกษาการบำรุงผิวหน้านะคะก็สามารถมาปรึกษาได้ที่ฑิตาคลินิกนะคะทั้งอุดรแล้วก็ขอนแก่นนะคะคลินิกเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะ